ตอนนี้ก็กำลังจะทดสอบต่อยอดต้นขนุนนะครับ นี่เป็นการต่อยอดขนุนนะครับ อันนี้เพาะไว้ประมาณสองเดือนกว่า ก็จะไปเอา กิ่งขนุนนะครับ จากต้นโตที่ออกลูกแล้วนะครับ มามาต่อยอด เป็นผลงาน ทดลองครั้งแรกนะครับ จะทำทั้งหมดก็เสียดายกลัวมันตายนะครับ ก็จะทำแค่สักสี่ต้นก่อนนะครับ ลองทำสักสี่ต้นก่อน เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ว่าจะรอดสักกี่ต้น หากผิดพลาดอย่างไรก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าเป็นมือใหม่นะครับ เพิ่งจะทดลอง
ตัดช่วงนี้เลยนะครับ
เพิ่งจะทดลองครั้งแรกนะครับ คอยติดตามรับชมกันนะครับ เราจะมารีวิวให้ได้ชมกันนะครับ เพาะไว้ประมาณสองเดือนกว่านะครับ ก็ไว้ในร่ม ตอนนี้ก็เอามาใส่ ตากแดดไว้แล้วนะครับ มาให้มันโดนแดดบ้าง ก็จะลองทดสอบดูนะครับ ทดสอบต่อยอดดู โดยตัดเอาขนุน ต้นใหญ่นะครับ เอา ยอดมาต่อนะครับ
ต่อยอดนะครับ
ว่า เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ทดลองทดลอง อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ทดลองทำในการต่อยอด ต้นขนุนนะครับ คอยดูนะครับว่ามันจะ รอดไหมนะครับ ทดสอบสี่ต้น ตามที่เขาทำกัน ก็ปีเดียวก็น่าจะมีลูกแล้วนะครับ ผลงานจะออกมาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ได้ชมกัน
ตัด
ตอนนี้ก็ทำไปลุ้นไปแหละครับ ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับ จะตัดต้นเสียหรือเปล่านะครับ ทำไปลุ้นไป ตอนนี้ก็ทำไปลุ้นไป ว่าจะรอดหรือไม่รอด มือก็ยังไม่นิ่งนะครับ คัตเตอร์ก็ไม่คม เป็นสนิมนะครับ คัตเตอร์ก็เป็นสนิม ตัดเฉียงก็ไม่ค่อยจะเนียนนะครับ เป็นหยาบๆนะครับ ตัดเฉียงก็เป็นหยาบๆ เพราะว่าคัตเตอร์ไม่คมนะครับ ทำไปลุ้นไปแหละครับ ก็เป็นการเรียนรู้อีกอย่าง สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่าลงมือทำด้วยตัวเองล่ะครับ อยากรู้ก็ต้องลองนะครับ ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ผิดพลาดมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตนะครับ อันนี้เราเพาะเองต้นทุน ขนุนเม็ดขนุนก็มาจากลูกที่เราปลูกไว้นะครับ ไม่ได้มีต้นทุนใดๆ ก็มีแค่ซื้อถุง ดำมาเพาะนะครับกับดิน ไม่กี่บาทนะครับ ก็ลองทดสอบไป ถ้ารอดก็ดี จะได้รู้ว่าคัตเตอร์ไม่คมนี่มันจะสามารถต่อยอดได้ไหมนะครับ เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเอามา รีวิวให้ได้ชมกัน มือใหม่ทดลองตอนขนุน ต่อยอดนะครับ ต่อยอดขนุน จะติดไหมมือใหม่อย่างเรา จะตัดจากต้นนี้ ตัดออก สามต้น คอยดูจะติดหรือเปล่า หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น ทดสอบทดลองก่อนสี่ต้น หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น ทดสอบทดลองก่อนสี่ต้น